โจโจคลิปนี้จะมาแร็ปให้กับผู้ชายจิตใจดีเป็นคนเงียบๆชอบเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นชีวิต จิตใจ Happy Birthday ท็อปณรงค์ชัย ขอให้ชีวิตยิ่งใหญ่สุดเกรียงไกรโจทำธุรกิจบ้านเช่าก็ขอให้รุ่งเรืองสุดแสนจะเบิกบาน อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะชอบหลับคาร้านเหล้า โจโจน้องเขาเป็นคนหน้าฝรั่ง โจโจแต่พูดภาษาอังกฤษแบบยังยังโจโจ Happy Birthday 35 ปี 28 กันยาท็อปณรงค์ชัย โจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rapake ฮีโร่มาดเท่มาดเก๋าอีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้ก็จะมาแรป Happy Birthday ให้กับน้องท็อปณรงค์ชัยนะครับ ซึ่งจะเกิดวันที่ 28 กันยา 2566 นี้ก็จะอายุครบรอบ 35 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ Rapake ก็ขออวยพรให้น้องท็อปณรงค์ชัย มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนา ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัย และทำธุรกิจ บ้านเช่าก็ขอให้คนมาเช่าเยอะๆ ร่ำรวยมั่งคั่งเงินทองนะครับ แล้วก็อย่าหลับคาร้านเหล้านะครับ เพื่อนฝากบอกมาครับ คลิปนี้ Rapake ก็ขอลาไปก่อน โจโจ